ครับผมนี่เราก็ปล่อยไก่ออกมาให้ ร่าเริงคุ้ยเขี่ยครับเช้าๆในคอกก็ <coughs> นี่ก็เหมือนจะรอไข่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในคอกกันครับว่ามัน <coughs> มีไข่กี่ตัวครับเอ้ยไข่กี่ตัว ไข่กี่ฟองครับวันนี้ แกะยากกันครับ เข้าทางหน้านะครับเข้าทางไก่ก็ได้ครับ นี่เราเข้ารูเดียวกับไก่เลยครับ อ๋อยังเข้าไปไม่ได้ครับ อีกตัวแม่มันกำลังจะ เขี่ยรังไข่แล้วครับวันนี้ ส่วนโซนนี้นะครับก็จะมีการฟักไข่แล้ว เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ก็กำลัง คิดว่าคงจะหาที่ไข่แล้วครับวันนี้ ส่วนตัวแม่ขาวอยู่นู่นครับ นู่นก็ โอ้มีไข่ด้วยครับมีไข่วิ่งออกมาแล้ว แต่ไม่รู้ว่ากี่ฟอง เราไปซุ่มดูกันหน่อยไหมครับไป ลองดูหน่อย น่าจะหลายฟองนะครับ สำหรับรังนี้ เห็นไหมครับ 2 4 6 2 2 4 6 8 9 ฟองครับ9 ฟอง โอเคครับ เป็ดก็ให้อาหารเรียบร้อยครับวันนี้กินเร็วมากครับ ถ้าจะหิว นี่ก็กบครับเมื่อคืนรอแมงเยอะเมื่อคืนฝนตกเช้านี้อาหารเราก็เลย ลดไปครับ เมื่อคืนฝนตก แล้วก็ <coughs> เริ่มจะโตขึ้นครับเริ่มโตขึ้น เนี่ยครับล่อแมงไว้นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม